สวัสดีครับ จากช่อง BACKFHILL นะครับ มาแนะนำมีดพกพาขนาดจิ๋ว TIMBERLINE รุ่น Mini Pitbull รหัส เจ็ดสองสองสาม ครับ ตัวนี้เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ตัวแกนเป็น Full Tank ลักษณะใบเป็นทรง drop point ใบรมดำขนาดความยาว สาม นิ้ว ด้านบนมี stop กันลื่นนะครับ ยามหั่นเฉือน สามารถกดได้ง่ายครับ รุ่นนี้ก็จะมีปลอกทรง KYDEX ขนาดเล็กนะครับ แถมมาให้ด้วย แล้วก็มีคลิปเหน็บนะครับ เอาไว้เหน็บรองเท้าบูทเหน็บเข็มขัดครับ ครับ ยามเก็บก็กดแล้วสอดมีดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ ตัวนี้กระชับแน่นนะครับ ไม่หลุดง่ายครับ ตัวปลอกทรง KYDEX อันนี้เนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับ ก็เอาไว้สำหรับป้องกันการการกระแทกของมีดนะครับสำหรับพกหรือว่ายามเดินลุยนะครับ ก็เสียบพกพาง่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าเข้าไปที่ช่องทางการติดต่อของ BACKFHILL นะครับ ขอบคุณครับ